นักรบหนุ่มคนหนึ่งมีความสามารถในการใช้ดาบเป็นอย่างมาก หากพูดถึงการสู้รบด้วยดาบ เขาต้องมีชื่อติดอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ เมื่อมีการออกรบครั้งใด ชายผู้มีฝีมือในการใช้ดาบก็มักจะวิ่งเข้าสู้ฟัดกับเหล่าข้าศึกอย่างไม่หวั่นเกรง จนทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายทหารในเวลาต่อมา เมื่อได้รับตำแหน่งก็ยิ่งทำให้ชายหนุ่มมีความเหี้ยมหาญในการสู้รบ ครั้นต้องเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้าม เขาก็จะนำลูกน้องทะลุทะลวงได้ทุกครั้ง พวกเขาได้รับชัยชนะทุกคราเมื่อต้องออกศึก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการรบก็คือ เขามักจะสูญเสียทหารที่อยู่ภายใต้การปกครองเป็นจำนวนมาก โดยความที่มีความเก่งกาจในการใช้ดาบและการออกรบ ชายหนุ่มจึงทะนงตนและไม่เกรงกลัวต่อผู้ใด ขาดความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในหน่วยกอง เพราะเขาคิดว่าฝีมือที่มีอยู่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ตนเองก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นได้ อยู่ต่อมากองทัพได้เปิดรับสมัครรองแม่ทัพขึ้น ชายหนุ่มนักรบก็ได้ไปสมัครเพื่อเป็นรองแม่ทัพเช่นเดียวกันกับนายทหารคนอื่น เมื่อมีการทดสอบการต่อสู้เขาก็สามารถสอบผ่านได้ทุกกระบวนท่า แต่เมื่อผลประกาศออกมา ชายหนุ่มกลับไม่สามารถพิชิตตำแหน่งรองแม่ทัพได้ เมื่อผลไม่เป็นไปตามความต้องการของตน นายทหารหนุ่มจึงขอลาพักร้อนเพื่อหลบเลียแผลใจ เขาได้เดินทางกลับบ้านเกิดพร้อมด้วยหัวใจที่ตรมเศร้า ชายผู้ผิดหวังได้ไปหาอาจารย์ที่สอนฟันดาบ พร้อมกับระบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง อาจารย์ผู้มอบวิชาการใช้ดาบให้กับเขาได้นั่งฟังลูกศิษย์อย่างสงบ เมื่อลูกศิษย์ระบายความในใจจบลง ท่านก็ได้พูดกับเขาว่า เจ้ารู้ไหมว่าทำไมตัวเองถึงไม่ได้เป็นรองแม่ทัพ ทั้งที่ฝีมือก็เป็นเลิศกว่าใครในกองทัพ ไม่รู้ครับอาจารย์ ชายหนุ่มตอบด้วยอารมณ์ที่แสดงถึงความท้อแท้ เพราะเจ้ามีแต่ดาบ แต่ไม่มีฝักไง อาจารย์ชี้ไปที่ความบกพร่องของลูกศิษย์อย่างตรงไปตรงมา ท่านอาจารย์หมายความว่าอย่างไรครับ ชายหนุ่มทำหน้าฉงนเมื่อได้ยินคำตอบนั้น เมื่อเห็นลูกศิษย์สงสัยในคำตอบ อาจารย์จึงได้กล่าวกับเขาว่า เจ้ารู้ไหมว่าเวลาที่เราไม่ต้องการใช้ดาบ ทำไมต้องเก็บดาบไว้ในฝัก ก็เพื่อไม่ให้ดาบเสียคม แต่ก็ไม่ใช่เสียทีเดียว แต่เหตุผลที่ต้องมีฝักดาบก็เพื่อไม่ให้ดาบนั้นไปทำร้ายตัวเราเองและผู้อื่น ชายหนุ่มได้ฟังคำเฉลยก็รู้สึกแปลกใจในคำตอบของอาจารย์ เขาจึงได้ขอความเมตตาอาจารย์ให้ท่านได้อธิบายเพิ่มเติม เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ฝ่ายอาจารย์ผู้เมตตาลูกศิษย์เสมอมา จึงได้กล่าวให้ข้อคิดแก่เขาว่า เจ้าเป็นนักรบที่มีฝีมือในการใช้ดาบ แต่ปัญหาของเจ้าก็คือความหยิ่งทะนงในตนเอง เชื่อมั่นในความคิดของตนเอง จนไม่ยอมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่รู้จักคิดและทำอย่างรอบคอบ หากลองสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า ทุกครั้งที่เจ้าออกรบ แม้จะชนะศึก แต่ก็มีลูกน้องของเจ้าที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพราะเจ้าไม่มีการวางแผนในการทำศึก จึงไม่มีใครกล้าที่จะให้เจ้าเป็นผู้นำกองทัพ เพราะเขาเกรงว่าเจ้าจะพาทหารไปตายในสนามรบ โดยที่เจ้าไม่รู้สึกเห็นใจพวกเขาเหล่านั้นเลย ครั้นได้ฟังคำชี้แนะของอาจารย์ ยอดนักใช้ดาบ ก็ได้ย้อนมองกลับไปเห็นภาพในเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาของตัวเอง ภาพต่างๆได้โลดแล่นเข้ามาในมโนสำนึกของเขาอย่างชัดเจน ชายผู้เป็นลูกศิษย์จึงได้ถามอาจารย์เพื่อให้ท่านชี้ทางออกให้ว่า แล้วผมควรจะทำอย่างไรดี และควรหาอะไรมาเป็นฝักดาบครับ เมื่อลูกศิษย์ต้องการผู้ช่วยผ่าทางตัน ให้ด้วยใจที่เปิดกว้างพร้อมกับยอมรับที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอน อาจารย์จึงได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เจ้าก็เพียงแค่รู้จักคิดและทำอย่างรอบคอบ มีสติไม่ประมาทในการรบ รู้จักวางแผนให้ถี่ถ้วน มีใจคำนึงถึงผู้อื่นที่มาร่วมสู้รบด้วย พยายามปกป้องไม่ให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อในเมื่อคราวออกศึก หรือหากต้องสูญเสียก็ให้น้อยที่สุด หากเจ้าทำได้เช่นนี้ เจ้าก็จะมีฝักดาบที่คอยคุ้มครอง และก็จะเป็นที่รักของหมู่ชนอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ครั้นได้สนทนาเพื่อมองเห็นตัวตนระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์จบลง อาจารย์ก็ได้แนะนำชายหนุ่มให้รีบกลับไปเข้ากรมกองอีกครั้ง แต่ให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเอง เมื่อกลับไปร่วมกองทัพใหม่อีกครั้ง สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมก็คือ ชายหนุ่มได้เรียนรู้ที่จะเป็นนักรบที่เก่งกาจเช่นเดิม แต่กลับรู้จักน้อมใจเพื่อมองเห็นสิ่งต่างๆในทางที่สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น ไม่วู่วาม ไม่ทะนงตนเช่นแต่ก่อน เป็นเหตุให้ผู้ใหญ่ในกองทัพมีความเชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้น จนเมื่อความดีและสติปัญญาที่บ่มเพาะในคราวใหม่ให้ผล นักรบผู้เชี่ยวชาญในการใช้ดาบจึงได้เลื่อนขั้นตามช่วงวัยและได้กลายเป็นแม่ทัพใหญ่ในเวลาต่อมา ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ สิ่งที่คนเราควรสร้างให้มีในตัวเรา นอกจากความรู้ความสามารถที่จะใช้เป็นวิชาดูแลชีวิตของตัวเองแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่เราควรจะสร้างให้เกิดมีไว้ภายในใจของเรา เพราะแม้จะประสบความสำเร็จมากมายเพียงใด แต่หากใจของเรายังล่องลอยไปตามแรงลมแห่งความลุ่มหลง มิช้านานความสำเร็จที่ได้รับมา ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่กลับมาประหัตประหารตัวเรา ให้กลายเป็นนักโทษที่เต็มหนักไปด้วยอัตราที่ต้องแบกรับ วิชาความรู้ที่ได้รับมาจะก่อตัวเป็นภาพลักษณ์ของคนที่มีปัญญา อัตตาที่กดทับตัวเราจะกลายเป็นเรื่องยากที่จะถอนออกไปให้ได้จากใจ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นแค่คนเก่ง แต่ไร้ความดีที่คอยหล่อหลอม กลายเป็นคนที่ดูเหมือนเต็มพร้อม แต่กลับบกพร่องจากโอกาสที่ควรจะได้รับการเติมเต็ม สิ่งที่ดีกว่าลงไปในใจตน เพราะเมื่อใดที่เราปลูกความอ่อนน้อมให้เกิดขึ้นในใจของเรา แม้อาจจะดูเหมือนว่าเป็นความบอบบาง แต่ใจที่ละเมียดละไมด้วยการดูแลอย่างถ่อมตนเช่นนี้ จะเป็นสิ่งที่ช่วยปรับสมดุลแห่งวิชาความรู้ ให้ก้าวไปสู่ภาวะที่งดงามและลงตัวได้เสมอ ทำให้เรากลายเป็นผู้ที่รู้ที่ชาญฉลาด พร้อมความเปรื่องปราดไปด้วยวิชาและจรรยาที่น่าชื่นชม ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าใด ปัญญาที่ให้คำตอบที่ยิ่งใหญ่ย่อมกลายเป็นอาวุธที่คอยปกป้องคุ้มครอง เพื่อให้เราปลอดภัยจากอวิชชาอันเป็นความไม่รู้มากเท่านั้น จงซ่อนความอ่อนน้อมเอาไว้ณภายใน เพื่อดูแลจิตใจให้แข็งแกร่งอย่างมีเหตุผล แล้วปรับเปลี่ยนวิชาที่มีอยู่ให้กลายเป็นพลังความดี ที่ถูกถ่ายโอนอย่างคนที่รู้ดี แต่ไม่ใช่ผู้ที่อวดดี แล้วทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็จะกลายเป็นครูที่สอนให้เราก้าวไปสู่ความเป็นยอดคนได้อย่างสง่างาม